มาไอ้สองคนเนี้ย
นี่คุณหมีทำอะไรครับแกะคลัตช์ทำไมครับ
แกะคลัตช์ครับผม modify รถนิดหน่อย
ก็คืออันนี้เป็นสูตรที่เขาฮิตกันใช่ไหมในกลุ่มคนขี่
ศูนย์มัน
CRF ใช่ไหม
ใช่ครับผมทำมันเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ แต่ว่ามันไม่สุด
ไม่สุดคือไงครับ
มันเหมือนกับมันตอนกำลังการจับของภาคคลัตช์มา
อ๋อก็เลยเป็น
นิดหน่อย
hack เป็นการ hack มัน
ใช่ครับผม
ขี่ดีกว่าเดิมไหมจากที่เคยทำคันอื่น
ดีกว่าเดิมครับมันได้ feel กันเป็นรถวิบากมากกว่าเดิม อันนี้มัน
อัน
feel มันเหมือนรถบ้าน
นี้ก็คือขั้นตอนก็คือถอดฝาคลัตช์ก่อนแล้วถอดชามก่อนถอดฝาชามอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ เปลี่ยนทำอะไรต่อครับเดี๋ยวเราดู อันนี้ถอดเดี๋ยวนี้ก่อน การแฮกให้คลัตช์จับดีขึ้น
อ้าวเกอร์ผมไปไหนวะไม่เห็นเลย อ๋อ ตู้บักอยู่
อันนี้คลัตช์เดิมอันนี้เป็นรุ่นยังไม่เป็น slipper 5 แผ่น รุ่น slipper คลัตช์เคยเปิดไหม เคยเห็นข้างในไหม
เคยครับเคยเห็น
เป็นคลัตช์กี่แผ่นรู้ไหมครับ
เป็นคลัตช์ 3แผ่น
3 แผ่นใช่ไหมครับ ยังไม่เคยเห็นเลย slipper ของจริงเลย
เอ๊ะ ห้าแผ่นเหมือนกัน ห้าแผ่นเหมือนกันแต่ว่าใช้น็อตมีน็อต3ตัว
อ๋อสปริง3 ตัวครับกด
จำผิด จำผิดโอ้ยร้อน
เอาเปลี่ยนไปแล้วนี่ไม่มีแผ่นลื่นเอาอยู่ข้างในโอเค
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
ขั้นตอนคือ ถอดเพื่อเดี๋ยวถอดก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวบอกผมด้วย
ถอดทีละแผ่นแล้ว
ถอดมาหมดเลยครับผมทีเดียวเลย ยกก้อน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเรียงใหม่
คือใส่กลับเหมือนเดิม
ใช่ครับผมนี่
แล้วก็เราที่เราต้องเปลี่ยนคือ
แผ่นสุดท้าย
เดิม
นี่เดิมจะเป็นอย่างนี้
คือแผ่นอื่นมันจะเต็มแผ่นนี้มันจะเป็นครึ่งแผ่น
ใช่ครับผม
แล้วพวกเหล็กอะไรเหมือนกันไหมครับเหมือนเดิมไหม
เหล็กเหมือนกันหมด
อ๋อเหล็กมันเต็มอยู่แล้ว
อย่าลืมเอาออกนะครับคุณ
อ๋อนี่เป็นเหล็กรองให้มันขึ้นเต็มแผ่นเฉย
รอบที่แรกผมลืม เอาอันเนี้ยออก
ฟรีทิ้งเลย
ไม่ฟรีครับ
แผ่นในแผ่นใน
จับแน่นๆเลยครับผม
อ๋อ
กดเกียร์ปุ๊บกระชากล้อหน้าแทบวิ่ง
เดี๋ยว ก็คือมันจะอยู่งี้ มันจะอยู่งี้มันจะให้หน้าสะบัดเป็นอ๋อเป็นช่วยฟรีเป็นสปริง
อ่า
อ๋อเป็นสปริงอ๋อโอเค
ใช่ครับผม
เอาแผ่นเต็มใส่เข้าไปแทนแค่นั้นเลย
แค่นี้เลยครับ
อันนี้ก็เบิกศูนย์แผ่นแท้เหมือนกันเลย
ใช่ครับผมเหมือนกัน
นี่อีกแผ่นหนึ่งไม่ออกเลย
อันไหนออกแล้วนี่
นี่คราวที่แล้วคุณไม่ได้ออกกันเนี่ยผมเปิดเครื่องคุณอ่ะ
อ๋อมันมี2แผ่นเหรอ
แผ่นแล้วคุณไม่ได้ออก
มันเป็น
อ๋อนี่ไม่ใช่
อ๋
กระชาก
ก็คือเอาแผ่นนี้ออกแผ่นสปริงออกแล้วก็แผ่น
อ
อีกแผ่นหนึ่งแผ่นกดแผ่นเหมือนให้มันเต็มใช่ไหมเป็นรอง
แผ่นนี้เองที่ผมลืมเอาออก
ที่ขี่ไปตอนนั้นบอกแบบเหมือนคลัตช์จะลื่นลื่นๆนะแต่ว่าเวลาโดดมันโดดนะเวลาดีดอยู่แต่วิ่งยาวอ่ะ
อ๋อคือ เวลาร้อนหน่อยขยาย
จังหวะว่ามึงจะลื่น
อ๋อ อันนี้อย่างลืมแล้วคือ
มีไว้คลัตช์ลื่นคลัตช์ลื่น
สิ่งที่เอาออกคือ แผ่น
จัสเตอร์ 40
สลิปตัวนี้แผ่นสปริงแผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่นคลัตช์ที่เป็นครึ่งแผ่น แล้วก็ใส่อีกแผ่นกลับหนึ่งก็คือจบเลย ใส่กลับแค่นี้เลยปิดฝาจบเลย
ใช่ครับแค่นี้เลย
ในงบประมาณ
ใส่ต้องใส่ทีละแผ่น
แผ่น แท้ เบิกศูนย์เท่าไหร่พี่หนุ่มลูกร้านไหม
200 กว่าบาท
200 กว่าบาทใช่ไหมครับ
มีหน้านะให้หน้าเท่ากันนะ
นี่ช่างทั้งนั้นเลยเนี่ยช่างทั้งร้านเลย
จับดูหน้ามัน
ก็คือลงทุน200กว่าจับดีเลย แล้วคลัตช์ยังนิ่มเหมือนเดิมด้วยใช่ไหมเพราะว่าเราแก้ที่แผ่นคลัตช์ให้จับ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ในเค้นสปริง
คลัตช์นิ่มเหมือนเดิมแต่ว่าเรามันจับเหมือนกับเราดีดคลัตช์อ่ะ
อ๋อแตะแล้วมันปล่อยออกเลยมันไม่มีสลิปไม่มีฟรี
เออใช่ครับผม ใช่ครับผม
ถ้าใครชอบ feel ลงดินแบบ กระชับกระชับก็จะชอบนะอย่างนี้ใช่ไหม
พวกสาย stunt ก็จะชอบแบบนี้แหละครับเปลี่ยนหมด
ดีดมาเลย
ดีดมาเลย
แล้วก็เรียงแผ่นใส่กลับ
ปิง
เนี่ยง่ายเลยง่ายเลย งบน้อย200กว่าบาทส่วนในนี้ก็เปิดทำเองได้เปิดแค่ฝาข้างแล้วก็อาจจะเสียประเก็นอีกถ้าประเก็นเก่ามากกรอบอันนี้ ประเก็นอีกสักหลัก10 บาทใช่ไหมพี่ แค่นั้น
ทำไมไม่ถึง100เปอร์เซ็นต์อะไรไม่แพง
โอลิงก็ควรระวังตอนใส่
ห้ามพลาดเลยครับ
โอลิงตัวไหนพี่ตอนนี้
นี่
นี่ใช่ไหม
ในชุดนี้
ตัวนี้
อ๋อนี่
ตัวนี้ห้ามพลาดเลย
มันจะแกะมันจะหล่นมาต้องระวังเลย
ใช่
คือตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวเดียวครับนี่
ในตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ตัวตรงนี้ตัวหนึ่ง
มี3ตัว
อ๋อมันเป็นโอลิงแบบเป็นสว่านน้ำมัน
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อถ้าไม่ใส่นี่แรงดันน้ำมันตกแน่นอนเนี่ย นี่ต้องเขาควรระวังคนถอดก็ต้องสังเกตด้วยว่ามันมีโอลิงกี่ตัว จบปิดฝาจบครับแค่นี้ครับ ที่ระวังมากคือโอลิง2ตัว
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับอันนี้ด้วย
แล้วก็แผ่น
ในนี้ด้วย มันจะมีลูกปืนอยู่ลูกหนึ่ง
เอาลูกปืนเม็ดหนึ่ง
ใช่มันเป็นลูกปืนลูกเม็ดหนึ่ง
แล้วสปริง
ต้องคอยระวัง
นี้สปริงอะไรอ่ะที่หลุดออกมา
อันไหนเอ่ยอ๋อในสปริงตัวนี้
สปริงเนี่ยครับ
นี่ตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็ต้อง
อันนี้ไม่ใช่
ผมไว้อย่างนี้ นี่ก็ต้องสังเกต
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อ๋ออยู่ที่ท่อน้ำมันอ่ะตรงนี้
ผิดรูผิดรูผิดรู
ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งตัวนี้สอง ตัวนี้สองตัวมันเป็นท่อน้ำมันวิ่ง
แล้วตัวหนึ่ง 1 2 3
แล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
นี่แล้วก็ ตัวนู้น
ตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ค่อยหลุดหรอกตัวนี้ไม่ค่อยหลุด
อ๋อส่วนใหญ่ตัวเล็กหลุด
ท่อน้ำ มีตัวนี้ตัวนี้มีตัวลูกปืนตัวนี้
ทุกบนในรูนี้
แล้วก็ไอตัวนี้
แล้วก็สปริงตัวเล็กแบบนี้
สปริง
อันนี้
มี 3ตัวนี้แหละที่มันเอ้4ตัวนี้แหละที่มันชอบหลุด
โอเคแล้วก็ระวังด้วยครับว่าเดี๋ยวใส่กลับเหมือนเดิม น้องๆมือใหม่แล้วทำเองก็ระวังนิดนึงครับเพราะเจอเคสบ่อยที่แบบลืมใส่ลืมอะไรพวกเนี้ย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับอยู่มุงกันอยู่ร้านพี่หนุ่ม
เคยมีพังแล้วมาไล่หาอยู่เนี่ย น้ำมันเครื่องไม่ขึ้น
แล้วมันเครื่องไม่ขึ้นก็เครื่องไอเขาเหวี่ยงติดเพราะเหตุเนี้ยครับ ต้องระวังเลยเปิดฝาข้างเนี่ย เหมือนง่ายแต่ว่าต้อง ใส่ใจสังเกตนิดนึง